ในที่สุดปูตินก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ บอกแล้วค่ะว่าการประชุมบริกส์ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ เป็นจุดเปลี่ยนของการจัดระเบียบโลกใหม่ค่ะ ปูตินโชว์ถือเงินใหม่ของบริกส์นะคะ ที่จะไม่ใช่ดอลลาร์อีกต่อไปแล้ว และท่าถือของเขานี่ cool มากเลยค่ะ ทุกคนเห็นว่าเหมือนถืออะไรคะ เหมือนถือแล้วแบบส่องแล้วเป่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าคนอื่นถือนะคะ ก็คงไม่ cool เท่ากับปูตินถือ แต่งานนี้ต้องเป็นปูตินถือค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพนะคะ ถ้าจะให้สีจิ้นผิงถือเนี่ย ก็คงจะออกแนวปรัชญาแนวขงจื้อนะคะ ประมาณนั้นค่ะ นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของสกุลเงินใหม่ของ บริกส์ นะคะ เป็นแบงก์ของ บริกส์ ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังเป็นแค่โมเดลนะคะ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานก็จะมีการคลอดออกมาแล้วก็ได้ใช้กันจริงๆนี่ค่ะ บริกส์ เองตอนนี้ จี ดี พี แซงหน้า จี เจ็ด ไปแล้วนะคะ บริกส์ เองเนี่ยประชากรของกลุ่ม บริกส์ เนี่ยเกือบๆจะครึ่งโลกนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกกลมๆ แล้วก็เป็นประชากรที่มีคุณภาพเพราะว่าอยู่ในประเทศที่ร่ำรวยทั้งนั้นเลย เอาแค่ประเทศหลักๆก่อน รัสเซียก็รวย จีนก็รวย ตอนนี้นะคะ แล้วก็อินเดียก็รวยค่ะกำลังจะขึ้นเบอร์สี่ของโลกนะคะสำหรับอินเดียอ่าสำหรับรัสเซียค่ะ อินเดียเบอร์สาม จีนเบอร์หนึ่ง สหรัฐเบอร์สองนะคะ นี่คือการจัดอันดับโลกของเศรษฐกิจนะคะ มหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจของโลกยุคใหม่ค่ะ ก็เดินหน้านะคะ เรียกได้ว่าได้เห็นกันแล้วเป็นบุญตานะคะสำหรับเงินสกุลใหม่ของ บริกส์ นั่นเองนะคะ นี่ยังไม่รวมกลุ่มประเทศสมาชิก โอเปก โอเปก Plus น้ำมันทั้งนั้นเลยนะคะ อิหร่าน ซาอุ ยู เอ อี เวเนซุเอลานะคะ เป็นประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อของกลุ่ม บริกส์ เนี่ยมีอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งปูตินก็บอกว่าการเกิดขึ้นมาของสกุลเงิน บริกส์ เนี่ยก็เป็นความผิดพลาดของวอชิงตันเองนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ความเชื่อมั่นต่อดอลลาร์เนี่ยลดลงนะคะ ด้วยการใช้ไปเป็นเครื่องมือนะคะ เอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ แล้วก็หนี้สินก้อนโตของสหรัฐในเวลานี้ สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐที่ไบเดนก่อขึ้นนะคะ สูงสุดในประวัติการณ์ทำให้นักลงทุนนายนี้นะคะ ทุกคนหนีหมดค่ะ ไปตุนทองไปตุนหยวนนะคะ แล้วก็ภาวะเงินเฟ้อกำลังจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐกำลังจะเกิดนี่เช้านี้เห็นข่าวเรื่องของดอกเบี้ยเฟดอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนหนีดอลลาร์กันหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือโลกยุคใหม่ นี่คือระเบียบโลกใหม่ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ด้วยปฏิญญาณของกลุ่มสมาชิก สิบ ประเทศในเวลานี้ก่อนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นภาพของ บริกส์ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่า บริกส์ คืออะไร ก็คือนกพิราบนั่นแหละค่ะ ถึงแม้ว่าในรูปนี้การ์ตูนจะดูอ้วนหน่อยนะคะ ออกเป็นแนวเป็ดแมนดารินเนี่ย แต่ว่าเห็นภาพของกลุ่ม บริกส์ นะคะ กลุ่มความหวังใหม่ของโลกได้อย่างชัดเจนทีเดียวละค่ะ